Lover ทุกคำที่เขียนให้เธอ ก็เพราะเป็นเพลงของเธอ นั่นคือเพลงรักให้เธอเท่านั้น ทุกคำที่เขียนมันมาจากการรักเธอในโลกไหนก็มีแต่แค่เธอ ทุกแค่แต่ตอนนั้นจะเป็นของเธอแค่เธอคำไหน ที่เว้นเอาไว้ แต่เลิกเข้าไปตามชื่อเธอ อาจดูว่าเขียนไม่สวยไม่ค่อยจะ love ทุกคำที่เขียนให้เธอ ก็เพราะเป็นเพลงของเธอ
สุดยอดมากๆครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโจ้ธนกรเสียงเพลิงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รวมถึงน้องๆนะครับ top nine ของเราในรอบการประกวด Evening Gown นะฮะหรือว่าชุดราตรีนั่นเองครับผมรับรองได้ว่าในช่วงต่อจากนี้เนี่ยหนักใจท่านคณะกรรมการอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะทราบกันว่าจาก top nine นี้จะมีแค่เพียงตัวแทนอำเภอละสองท่านเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบ top หกนะฮะหรือว่าเป็นหกคนสุดท้ายกับการประกวด Miss Grand สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสาม นั้นนะครับเอาละในช่วงเวลานี้ฮะเราจะพักความตื่นเต้นนะครับแต่ว่าจะไปเป็นตื่นเต้นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือการประกาศและมอบรางวัลพิเศษนะครับซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะเก้าคนที่ผ่านเข้ารอบนี้แต่น้องๆทุกคนทั้งหมด สิบหก ผู้เข้าประกวด Miss Grand สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสาม มีโอกาสได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ขอผลคะแนนจาก Score Keeper ของเราก่อนครับ เอาละครับ เริ่มต้นกันที่รางวัลพิเศษ รางวัลต่อไปได้แก่ Miss Healthy Body by the Sim ยินดีด้วยนะครับ เอส เค เอ็น หนึ่งหก ครับ Miss Healthy Body by the Sims Beauty and Spa ครับ ขอบคุณคุณพัฒสอนครับ รางวัลต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสิริพงศ์สิริวัฒน์เจริญครับ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลขวัญใจ Love Bangkok Hotel ครับ และขอบคุณครับ ขอบคุณที่มอบรางวัลด้วยนะครับ คุณสิริพงศ์สิริวัฒน์เจริญนะครับ ไปต่อกันที่รางวัลสมุทรสาคร Pride by จินโบคลินิก ขอเรียนเชิญนายแพทย์แสงชัยหงยั่งยืนครับ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลนี้ครับ สมุทรสาคร Pride by จินโบคลินิกได้แก่ เอส เค เอ็น หนึ่ง สาม อนัญญาพมรบุตรมิสแกรนด์บ้านแพ้วครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนายแพทย์แสงชัยหงยั่งยืนครับ รางวัลต่อไปครับเรียนเชิญผู้บริหาร Top Slim ครับ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลนี้ด้วยครับ รางวัล Best Designer Award ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Best Designer Award ได้แก่ เอส เค เอ็น หนึ่งแปด ภัทรพรชินวงศ์มิสแกรนด์บ้านแพ้วครับบอกแล้วว่าอาจจะไม่ต้องอยู่ใน top nine ก็ได้นะฮะ เพราะว่ารางวัลพิเศษนี้ ผู้เข้าประกวดทั้งหมด สิบหก ท่านนั้นมีโอกาสได้รับเท่าเทียมกันครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณผู้บริหาร Top Slim ด้วยนะครับไปต่อกันที่รางวัลขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนครับ ขอเรียนเชิญผู้บริหาร More Grand Studio ครับ ได้ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ เรียนเชิญครับขอแสดงความยินดีครับ นั่นหมายความว่าเธอคือหนึ่งในท็อปเก้าและเธอไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ เอาละครับ สามคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ด้านหลังนี้เป็นตัวแทนผู้เข้าประกวด Miss Grand บ้านแพ้วนะครับ สองคนเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ หก คนสุดท้าย ท่านที่ ห้า ครับ ยินดีด้วยครับกับ เอส เค เอ็น หนึ่ง สาม อนัญญาพมรบุตรครับ อีกหนึ่งท่านคนสุดท้าย ที่จะผ่านเข้ารอบ Miss Grand Samut Sakhon สองพันยี่สิบสาม ยินดีด้วยครับกับ เอส เค เอ็น หนึ่งหก กมลชนกอารามศรีครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับหกคนสุดท้ายของเรา รวมถึงปรบมือให้ดังยิ่งกว่าให้กำลังใจตัวแทนสามท่านที่เหลือจากสามอำเภอด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้น้องๆก้าวมาอยู่ทางด้านหลังครับ ยังไม่ให้พักนะฮะ เพราะว่าเราจะต่อกันด้วยความตื่นเต้นกันในช่วงต่อจากนี้เลยนะครับ